ふわふわりふわふわる、あなたが名前を呼ぶ、それだけで宙へ。
อันนี้เป็นข้อสอบของโรงเรียนศรีสะเกษวิทยาลัยนะครับสำหรับใครที่จะสอบเข้าม.1 ต้องทำได้นะฝึกทำนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นข้อสอบวัดระดับเลยของป.5 และป.6 สอบเมื่อ 17 มกราคมปี 67 นี่เองนะครับครูว่าหลายคนน่าจะทำได้นะ วันสอบ 14 มกราคม 67 นะครับ พร้อมยังครับ พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูข้อ 1 กันเลยนะครับตั้งใจดูนะ ข้อ 1 ครับ ตอนที่ 1 เขาบอกว่า กำหนดให้ทุกคนดูแบบนี้นะ หัวใจบวกสี่เหลี่ยม นะครับ ไม่โดดเดี่ยวแล้วนะมีสี่เหลี่ยมอยู่ด้วยนะครับหัวใจบวกสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับทั้งก้อนเนี่ยใส่วงเล็บใช่ไหม ที่เหลือด้านหลังเนี่ยมาคนงงเลยโอ้ทำอย่างไรใช่ไหมครับไม่รู้จะเริ่มจากอะไรก่อนใช่ไหม แต่การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ทำอะไรก่อนครับจำได้ไหม จดตามนะครับ การดำเนินการ ทางคณิตศาสตร์นะครับ จำง่ายๆเลยนะครับขั้นตอนที่1เลยนะครับให้เราทำในวงเล็บก่อน นะครับจากนั้นค่อยไปทำตรงไหนครับ ทำรูทนะครับ เราค่อยไปที่เราเจอบ่อยๆนะก็จะเป็นคูณกับหารก่อนนะครับแล้วก็ไปบวกอะไรครับ บวกลบนั่นเองนะครับซึ่งทั้งหมดนี้เริ่มจากซ้ายนะครับ left ไป right นะครับ ซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์นะครับ จดไปเลยนะครับพอได้นะ มาทั้งก้อนเลยไม่เป็นไร โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าโจทย์ข้อนี้ต้องเริ่มทำจากตรงไหนก่อนนะครับ ทีนี้เรามองดูที่โจทย์นะครับเขาบอกว่า วงเล็บเนี้ยเขาให้หาค่าของเจ้าวงเล็บนี้ใช่ไหมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก้อนนี้เราเก็บไว้เลยนะครับเรายังไม่ต้องคิดคำนวณอะไรเก็บก้อนนี้ไว้นะเก็บใจกับสี่เหลี่ยมไว้นะครับให้เธอนะครับ ทีนี้มาดูสมการกันนะครับ ครูใส่แบบเดิมนะ หัวใจบวกสี่เหลี่ยมนะครับแบบนี้นะครับ หัวใจบวกสี่เหลี่ยมเนี่ย ทุกคนดูด้านหลังมองจากซ้ายไปขวานะครับสแกนตามองไปเลยนะครับเจอวงเล็บไหมเจอแล้วก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับแต่โจทย์ได้หานะจากนั้นเจออะไรเจอรากที่2ไหมไม่มีนะครับ รากที่2ไม่มีนะครับจากนั้นเจอคูณหารไหม เจอนะครับจากซ้ายไปขวานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ครูมองแบบนี้เลยนะครับเจ้าก้อนนี้มันคูณกับอะไรครับ คูณ4แล้วหารด้วย2นะครับครูแบ่งแบบนี้นะครับ แบ่งเป็นก้อนเลยนะครับ เห็นแต่ละวงเล็บที่ครูแบ่งไหม นะครับตรงนี้นะครับคูณ4แล้วหารด้วย2ใช่ไหมครับวงเล็บแรกนะจากนั้นไปลบกับ5คูณอะไรครับ5คูณ2แล้วหารด้วย5นะครับ แล้วก็ไปบวกกับอะไร4ส่วน3คูณ6เท่ากับ30โอเค ทันนะ ครับวงเล็บนี้คือวงเล็บนี้นะครับ5คูณ2หาร5ก็ ทันนะครับนะ ด้านหลังก็4หาร3คูณ6นะครับ ต่อมาครับครูเริ่มคิดเลขเลยนะ ตัดทอนได้ไหม ได้เพราะเป็นการคูณนะครับถ้าบวกลบตัดไม่ได้นะครูตัดเลยโชะโชะเหลือ2ใช่ไหมครับ5ตัด5หมดนะ3ตัด6ได้2ใช่ไหมครับ แปลว่าเราจะเหลืออะไรตอนนี้ครับ เราเหลืออะไรเอ่ย เราก็จะเหลือแค่ หัวใจบวก สี่เหลี่ยม นะครับทั้งหมดเนี่ย คูณ2ใช่ไหม2จากตรงนี้ใช่ไหมครับ คูณ2เข้าไปนะลบด้วย2นะครับบวกด้วย4คูณ2เป็น8เท่ากับ30ได้สมการน่ารักน่ารักออกมานะครับ จากนั้นนะครับคิดเลขกันต่อนะครับ ทุกคนเห็นแบบนี้ ครูจะย้ายลบ2กับบวก8ไปอยู่ทางขวานะ เข้าใจไหมครับเพราะว่าครูต้องการวงเล็บนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวครูย้ายไปนะครับทุกคนจำได้ไหมลบย้ายไป บวกใช่ครับลบย้ายไปบวกแล้วบวกย้ายไป ลบนะครับจะไปแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้น หัวใจบวกด้วยสี่เหลี่ยมนะครับก็คือ30บวก2ลบ8เพราะฉะนั้นนะครับ30บวก2เป็น32ใช่ไหม32ลบ8เหลือ เท่าไหร่ครับ เหลือ26นั่นเอง ถูกไหมครับอ่ะแอบทดก็ได้ครับ32ลบ8ใช่ไหม
เออ 34
เหลืออะไร 30เท่าไหร่ครับ เอา
24
เท่าไหร่ครับ
24
เอามาช่วยกันคิดพร้อมกันเอาใหม่30ดูนะ30บวก2เป็น
32
32ใช่ไหม32หักไป8อ้าวเหลือเท่าไหร่ครับ 20เท่าไหร่24ไหม24นะครับ24จากนั้นคุณต้องการหาก้อนนี้ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องย้ายอะไรไปครับย้าย2ใช่ไหมครับ2คูณอยู่ย้ายไป หารนะครับ โอเคครับเพราะฉะนั้นหัวใจบวกสี่เหลี่ยมมีค่าเท่าไหร่ครับ12นั่นเองนะครับตอบ12ตอบข้อ 2เอามาดูข้อ2กันต่อเลยนะครับเขาบอกว่าจากรูป a บวก b มีค่าเท่ากับข้อใดนะครับ ทีนี้ให้เราสังเกตดูนะครับทุกคนเห็น a ตรงนี้ไหม a ในรูปเนี่ยนะครับนะเราจะหา a ก่อนนะครับ a ในรูปตรงนี้เนี่ยนะครับเกิดจาก ถ้าครูหาทุกคนเห็นเส้นรัศมีนี่ไหมครับ เส้นตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูลากเส้นให้ดูนะครับเส้นรัศมีตรงนี้นะครับ มันจะมีค่ายาวมา ถึงอีกส่วนโค้งหนึ่งเลยนะครับก็คือเส้นนี้นะครับรัศมีแปลว่าอะไรแปลว่ารัศมีเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันคือ2เศษ3ส่วน4ใช่ไหมครับ2เศษ3ส่วน4นะครับถ้าครูไปหักลบกับตรงนี้ออกครูจะได้ a ทันที ฐานนะครับนะก็คือ รัศมีนะครับหักลบกับเส้นตรงนี้ออกนะจะได้ a ทันทีเลยนะครับซึ่งตรงนี้ยาว3ส่วน4นะครับแล้วตรงนี้เป็นรัศมีของวงกลมก้อนเล็กนะครับซึ่งมันจะเท่ากับตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับรัศมีตรงนี้ก็มีค่าเป็นเศษ1ส่วน2นะครับไปรวมกับเศษ3ส่วน4นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะหา a เลยนะครับ a ก็เกิดจาก r ลบกับ2เส้นนี้บวกกันนะครับโอเคหา a ก่อนเลยนะครับ a นะครับที่ได้นะครับ a ที่ได้มีค่าเท่ากับ2เศษ3ส่วน4นะครับนำไปลบกับ เศษ3ส่วน4บวกกับเศษ1ส่วน2นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับนะ คิดเลขเลยนะครับเปลี่ยนค่าเป็นเศษเกิน4 2เป็น8นะครับ8บวก3เป็น11จะได้11ส่วน4นะครับลบกับ เศษ3ส่วน4นะครับ ทีนี้ทุกคนดูด้านบนนะครับ การบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้เท่ากันใช่ไหมครับ4 4หมดเลยนี่เป็น2เพราะงั้นครูจะเปลี่ยนส่วน2ให้เป็นส่วน4นะครับโดยการคูณ2ทั้งเศษและส่วนจะได้ว่าเศษ3ส่วน4บวกเศษ2ส่วน4นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น a เรามีค่าเท่าไหร่ครับ3บวก2เป็น5ใช่ไหม5 11ลบ5เหลือ6นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น a มีค่าเป็น เศษ6ส่วน4ได้ a แล้วนะครับ ต่อมามาดู b บ้างทุกคนดูแบบนี้ทุกคนเห็น b ไหม b เนี่ยคือเส้นสีแดงที่ครูขีดนะครับจากจุดนี้ไปถึงจุดนี้นะครับทีนี้ครูถามก่อนนะครับ เราเห็นรัศมีตรงนี้ไหม ตรงนี้นะครับคือรัศมีของวงกลมใหญ่นะครับ ซึ่งเท่ากับเส้นนี้นะครับ แล้วรัศมีก็ยังเท่ากับตรงนี้อีกด้วยส่วนนี้นะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากันแน่นอนนะครับ แปลว่า ครึ่งหนึ่งของตรงนี้ของ B นะครับ มันมีค่าเท่ากับรัศมีนั่นเองนะครับ ส่วนฝั่งซ้าย คือช่วงนี้ใช่ไหมครับ ช่วงนี้เกิดจากอะไรนะครับ ช่วงนี้นะครับ เราดูท่อนนี้ วงกลมเล็กตรงนี้เป็น1/2ใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็เป็น1/2ถูกไหม ถูก แล้วส่วนที่เหลือเนี่ยมันเท่ากับ A เข้าใจยังครับ เพราะฉะนั้นรูปนี้นะครับ B เนี่ยเกิดจากเศษ1/2นะครับ บวก A ช่วงนี้นะครับ แล้วก็ไปบวกกับรัศมี R คือตรงนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะหาค่า B กันเลยนะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะครับ B เนี่ยนะครับ หาได้จากนะ เศษ1/2บวกกับ A A เราหาได้แล้วคือเศษ6/4นะครับ เศษ6/4จากนั้นบวกอะไรต่อ นี่1/2บวก A แล้วก็บวก R ก็คืออะไรครับ2เศษ3/4นั่นเองนะครับ เท่ากัน2เศษ3/4นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะได้ B แล้วนะครับ1/2นี่ครบทำส่วนเป็น4เลยนะครับ ก็จะได้เป็น2/4เนาะ บวกกับ6/4ด้านหลังเปลี่ยนค่าไม่เสร็จเกินนะครับ4 2เป็น8 8บวก3เป็น11โอเค บวกกันนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ A เป็นเท่าไหร่เอ่ย 17 ได้19/4นั่นเองนะครับ ได้ B ละร้อยเรียบร้อย B เป็น19/4นะครับ ข้อนี้เขาถามว่าจงหาค่าของ A บวก B นะครับ ปิดจบกันเลย เพราะฉะนั้น A บวก B ก็มีค่าเป็น6/4บวกกับ19/4นะครับ คำตอบเป็นเท่าไหร่ครับ 19บวก6 25/4ใช่ไหม หารเลย 4อะไร25 ใกล้เคียง 4 6 24 ใช่ไหมครับ เศษ1 4อะไรได้10 ก็จะเป็น 6.25 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอบข้อ3ข้อ3บอกว่าต้นอ้อยต้นหนึ่งวัดจากโคนต้นถึงข้อที่1สูง2เศษ1/3นิ้ว แปลว่าอะไร แปลว่าเดี๋ยวครูจะวาดต้นอ้อยให้ดูนะครับนะ ต้นอ้อยเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ วาดตรงไหนดี
มันก็มีภาคแปดไม่ใช่เหรอ
58หรอ เดี๋ยวมองไม่ชัดไง อันนี้วาดใหม่ โอ้ อ้อยสีแดงนะครับ เอาใหม่ครับ อันนี้เป็น นี่เป็นอ้อยข้อที่1ใช่ไหม ด้านล่างนี่เป็นโคน ทันไหมครับ เป็นดินนะครับดินติดโคนนะครับ ตรงนี้คือข้อที่อะไร ตรงนี้คือโคนนะเดี๋ยวจะไม่รู้จักโคน ตรงนี้คือข้อที่ 1เข้าใจไหมครับ ทันนะ ทีนี้อ้อยไม่มีข้อเดียวครับ ยาวไปอีกครูวาดยาวไปอีก ตุ๊บแบบนี้ อันนี้เป็นข้อที่เท่าไหร่ครับ ข้อที่2นะครับ ทันนะ โอเคนะครับ มีหลายข้อ ทีนี้ตั้งใจอ่านโจทย์ดีๆนะครับ เขาบอกว่า วัดจากโคนถึงข้อที่1สูง2เศษ1ส่วน3แปลว่าวัดจากโคนถึงข้อที่1ใช่ไหม สูง2เศษ1ส่วน3แปลว่าตรงนี้สูงเท่าไหร่ครับ2เศษ1ส่วน3ทันนะ ต่อมายังไม่จบนะครับ เขาบอกว่า แต่ถ้าวัดจากโคนถึงข้อที่2เนี่ยจะสูง5เศษ1ส่วน4โคนตรงนี้ใช่ไหมครับ ถึงข้อที่2ตรงนี้ จะสูง5เศษ1ส่วน4นะครับ5เศษ1ส่วน4แบบนี้ โอเค ทันนะ คุณถามแบบนี้ อันนี้คือ ข้อที่1ยาวเท่านี้ใช่ไหมครับ1กับ2รวมกันยาวเท่านี้ ถ้าครูอยากรู้ข้อที่2ครูต้องทำยังไง ครูก็ต้องนำทั้งหมดเนี่ย5เศษ1ส่วน4ไปลบกับ2เศษ1ส่วน3ใช่ไหม ใช่ไหมคะ จะได้ข้อที่2ถูกไหม นะครับ โจทย์บอกว่า <coughs> ตัดอ้อย ช่วงข้อที่1กับข้อที่2นะครับ แล้วไปวัดด้วยเชือก เขาตัดตรงไหน ข้อที่1ฟันชวิง ฟิงแบบนี้เลย ใช่ไหมครับ แปลว่าเขาตัดข้อที่ไหนไป ข้อที่2ใช่ไหม ตัดอ้อยส่วนท่อนที่2แล้วกัน เรียกว่าท่อนแล้วกัน ท่อนที่2ท่อนที่1นะครับ ตัดอ้อยท่อนที่2ไป เพราะเขาตัดข้อที่1กับข้อที่2จะได้ท่อนที่2นะ เอาข้อนี้ครับ แล้วไปวัดกับเชือก ปรากฏว่าพบว่าเชือกยาวเป็น9เท่าของท่อนนี้ ถูกไหม แปลว่าสมมติครูตัดมาท่อนที่2นะครับ แบบนี้นะ แล้วครูเอาเชือกมาวัด เชือกจะยาวเป็นเท่าไหร่9เท่าใช่ไหมครับ2 3ประมาณ9เท่าเลยนะครับ ก็ถามว่าเชือกเนี่ยยาวเท่าไหร่ เห็นนะ แปลว่าเชือกต้องยาวเป็น9เท่าของท่อนที่2ถูกไหม โอเคนะครับ เชือกยาวเป็น9เท่าของท่อนที่2เพราะงั้นเรามาหาเชือกกันนะครับ เพราะฉะนั้นเชือกยาวนะครับ ตอบครูนะ เชือกยาวเท่าไหร่นะครับ เชือกยาวเป็น9เท่าของท่อนที่2แล้วท่อนที่2ล่ะยาวเท่าไหร่ ท่อนที่2หาได้จาก5เศษ1ส่วน4ลบกับ2เศษ1ส่วน3นะครับ ลุยเลย9คูณกับ5เศษ1ส่วน4ลบ2เศษ1ส่วน3นะครับ คิดเลขเลยนะครับ9คูณนะครับ ดูด้านในนะครับครูจะเปลี่ยนคะเป็นเศษเกินก่อนนะครับ4 5 20 20บวก1 21ส่วน4ทันนะครับไปลบกับ3คูณ2เป็น6 6บวก1เป็น7นะครับแบบนี้นะครับ ทีนี้ในวงเล็บเนี่ยเป็นการลบกันใช่ไหมการบวกลบเศษส่วนต้องทำส่วนให้ เท่ากันนะครับ4กับ3คอนอต้องเป็น12แน่เลยนะครับเพราะงั้นครูก็คูณเข้าไป คูณ3อันนี้คูณ4นะ โอเคคิดเลขต่อครับจะได้ว่า9คูณอยู่กับ อ่ะ คูณกันได้เท่าไหร่ คูณเลย3 1เป็น3 3 2เป็น6นะครับคุณจะได้ว่า63ส่วน4ลบกับ4 7เท่าไหร่ครับ4 7เท่าไหร่เอ่ย28นะครับส่วน12นะโอเคคิดเลขใหม่ละ ได้แล้วนะ จากนั้นในวงเล็บลบกันใช่ไหม63ลบ28นะครับเหลือเท่าไหร่เอ่ย เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือ35ส่วน12ใช่ไหมครับ จากนั้น9กับ12ตัดได้ไหม ตัดได้ไหมคะตัดได้นะครับตัดได้โดยใช้แม่อะไร แม่3ใช่ครับ3 4 12 3 3เป็น9นะครับ สุดท้ายแล้วเหลืออะไรครับเหลือ3คูณกับ35ส่วนด้วย4ใช่ไหม35คูณ4เป็น105ส่วน4นั่นเองนะครับ ถูกนะ มีช้อยไหมยังไม่มีนะครับเพราะว่าคำตอบเป็นเกินเราจะเปลี่ยนเป็นคละก่อนนะครับ ใส่4ไปแบบนี้เลยนะครับ4คูณอะไรใกล้เคียง105ให้มองแบบนี้4อะไรได้10ก่อน4 2เป็น8เศษเท่าไหร่ครับ เศษ2ใช่ไหมเป็น25 4อะไร25 4 6ก็เป็น24ขาดอีก1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น เชือกยาวเท่าไหร่ครับ26เศษ1ส่วน4นิ้วนั่นเองนะครับตอบข้อ2ทุกคนเห็น A ไหม เห็นไหมครับA ตรงนี้นะ B อยู่ตรงไหน B อยู่ตรงนี้นะครับ เราจะหามุม A ได้จากอะไรทุกคนเห็นสีเขียวไหม เห็นสีเขียวตรงนี้ไหมครับ เป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม มุมภายในสามเหลี่ยมต้องลงมาได้100อะไรครับ 180โอ้เก่งตอบถูกหมดเลยนะครับครูถามแบบนี้มุมนี้กลาง40ใช่ไหม ตรงนี้สัญลักษณ์ของมุมอะไร มุมฉากฉากกลางกี่องศา90โอ้เก่งมากเลยนะครับอ่ะดูนะ40 90นะครับครูถามว่า ตรงนี้เหลือเท่าไหร่ มาหากันเลยนะครับ ง่ายไหม หาเลยครับ A ก็หาได้จาก180ลบอะไรครับ ลบ90แล้วก็ลบ40ใช่ไหมA ตอบเท่าไหร่ครับ180ลบ90เหลือ เท่าไหร่ครับ90แล้ว90ไปลบอีก40 50เก่งมากนะครับเพราะงั้น A ตอบ50องศา ได้นะ กูเขียน A นี้แล้วกันนะครับ A เป็น50องศานะครับค่อยๆทำไปนะครับผ่านนะ A เป็น50องศาแล้วนะครับต่อมาเรารู้ A แล้วใช่ไหม โจทย์ให้เราหาอะไรครับเราต้องรู้ B อีกตัวหนึ่งถึงจะบวกกันได้ใช่ไหมโจทย์ถาม A บวก B ทีนี้ B ล่ะหายังไงนะครับ B นี่เริ่มยากแล้วนะหาอย่างไรทุกคนดู สังเกตไหมว่าถ้ามีเส้นขนาน2เส้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วมีแหลมอยู่ข้างในแบบนี้ไม่ว่ารูปไหนก็ตามนะครับครูจะบอกเสมอเลยให้เราสร้าง เส้นขนานอีกเส้นหนึ่งนะครับ หนูลากเส้นขนานซึ่งตัดเลย ลากตัดแบบนี้เลยนะครับ มองเห็นไหม ลากตัดเลยนะครับ นะครับลากเส้นตัดแบบนี้เลยนะครับเส้นนี้ นะครับลากตัดมา ทีนี้ทุกคนดูถ้าสองเส้นนี้ขนานกันใช่ไหมครับเส้นนี้คือเส้นอะไร เส้นตัดทุกคนเห็นตัว Z ไหมที่ครูเคยสอนไป เห็นไหมเนี่ยตรงนี้มุมแย้ง ทันไหม ทันนะครับทีนี้ปัญหาคือว่า ตรงนี้จะกางเท่าไหร่เดี๋ยวมาหากันเลยนะครับ มุมตัว x ครูเคยสอนหรือยัง ด้านเห็นตัว x ไหมด้านบนนี้140ใช่ไหม มันจะเท่ากันเข้าใจไหมครับด้านล่างก็ต้องเป็น100อะไร140พอได้แล้วนะ ต่อมา ดูต่อนะครับคุณถามว่า มุมภายในของวงกลมกลางกี่องศา กลางเท่าไหร่ครับมุมภายในของวงกลม เก่งมากเลยกลางเท่าไหร่นะ300อะไร300 360จำไว้เลยนะครับมุมภายในวงกลมต้องลงมาได้360ทุกคนดูแบบนี้ตรงนี้140แล้วใช่ไหมตรงนี้140แล้วใช่ไหมครับ สองตัวนี้จะกลางมุมละเท่าไหร่เดี๋ยวคิดกันเลยนะครับกูหามุมนี้ก่อนแล้วกัน เขียนตรงไหนดีเอ่ย ดูมุมนี้นะดูครูลากมาแบบนี้นะครับมุมตรงนี้นะครับหาได้จากอะไรหาได้จาก360ลบอะไรครับ ลบกับ140ถูกไหม140แล้วก็ลบ140นะครับลบแบบนี้จะได้2มุมนี้ใช่ไหมครับแต่คุณอยากรู้มุมเดียวต้องหารอะไร หารอะไรครับ หาร2ออกมานะครับ ลบเลยครับเหลือได้เท่าไหร่ครับ360ลบ280เหลือเท่าไหร่360ลบ280เหลือเท่าไหร่ครับ เหลือเท่าไหร่เท่าไหร่นะ เหลือ80นะครับแล้ว80ไปหารด้วยอะไรเนี่ย หาร2 2มุมนี้รวมกันต้องได้80ใช่ไหมครับหาร2เลยแปลว่า มุมนี้ตกมุมละเท่าไหร่40นั่นเองนะครับอันนี้ไม่ใช่ B นะตรงนี้40พอได้40ตรงนี้นะครับทุกคนดูตรงนี้ต่อ มุมนี้40นะ ทันนะครับเขียนให้ดูก่อน40แล้วกัน นี่ก็40โอเคนะครับ40ตรงนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาทุกคนดูนะ เห็นเส้นที่ครูแบ่งตรงนี้ไหม ครูขีดให้มันขนานกับเส้นด้านบนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าบนนี้40มุมแย้งก็ต้องเท่าไหร่ด้วย40ไหมแย้งกันนะครับแปลว่าตรงนี้กลาง40ทันนะครับ ตรงนี้กลาง40ทั้งหมดนี้กลาง50ใช่ไหม ครูถามว่าส่วนที่เหลือเนี่ยกี่องศา10แน่นอนครับ10องศาทันนะดูใหม่นะครับ ตรงนี้แย้งกันตั้งใจดูดีๆนะครับตรงนี้40ตรงนี้ก็ต้อง40ถูกไหมครับแต่ตอนแรกเราหาทั้งหมดได้50ใช่ไหม แปลว่าทั้งหมดนี้50ตรงนี้40ที่เหลือก็ต้องเป็น10องศาทันนะครับนะโอเค ทีนี้ดูต่อเลยเราใกล้ถึง B แล้วนะครับทุกคนเห็นเส้นขนาดตรงนี้ไหม เห็นไหมครับตรงนี้คือเส้นตัดใช่ไหม แย้งไหม แย้งนะครับเพราะงั้น B เป็นเท่าไหร่ B เป็น เพราะงั้น B มีค่าเป็น10องศานั่นเองนะครับจบเลยครับเพราะฉะนั้นข้อนี้หาอะไร หา A บวก B เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบเท่าไหร่ครับ ตอบ60องศานั่นเองนะครับ ตอบข้อ1นะครับ